เปิดเรื่องมาในป่าใหญ่ และนี่ก็คือพระเอกของเรา ทาคุมิ คายาโนะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน พระเอกของเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบคนทั่วไปนะครับ แต่ตอนนี้กลับต้องมาเดินในป่าที่ไหนก็ไม่รู้ และก็ถูก monster ล้อมไว้นะครับ ซึ่ง monster พวกเนี้ยชื่อ Red Wolf พระเอกก็เลยใช้ skill นะครับ Arrow Shot ยิงพวกมันนะครับ จากนั้นพวกมันก็ตาย พระเอกจึงได้เก็บร่างของมันนะครับ เอาไว้ในกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อนะครับ เป็น skill นะครับ Inventory ซึ่ง monster ที่พระเอกจัดการไปนะครับ มันก็คือ rank C นะครับ Red Wolf ซึ่งเนื้อเรื่องก็ได้ย้อนกลับไปนะครับ ก่อนที่พระเอกเนี่ยจะมาในป่านะครับ ก็คือมีคนคนหนึ่งนะครับกำลังก้มหัวขอโทษพระเอกอยู่นะครับ ซึ่งคนเนี่ยชื่อซิลฟี่ริวนะครับ เป็นเทพเจ้าแห่งลมนะครับ ซึ่งพระเอกนะครับก็ถามนะว่าที่นี่มันที่ไหนกันครับ เทพแห่งลมก็ได้บอกไปนะว่าที่เนี่ยคือแดนเทพ ซึ่งพระเจ้าคนเนี่ยเขาสามารถอ่านใจได้นะครับ สิ่งที่พระเอกคิดไว้ในใจก็คือรู้หมดนะครับ ซึ่งเขาก็บอกพระเอกนะครับว่าให้เรียกผมว่าซิล และพระเอกก็ได้ถามนะครับว่าช่วยอธิบายสถานการณ์แบบกระชับให้หน่อยได้ไหมครับ ซึ่งด้านพระเจ้าเนี่ยก็ได้บอกไปเลยนะครับว่าขอโทษนะครับ ผมฆ่าคุณทาคุมิเพราะพลาดไปครับ ซึ่งด้านพระเอกนะครับก็ได้แบบตกใจแบบงงหนักมาก ซึ่งพระเจ้าก็ได้บอกไปนะครับว่าในตอนที่ใช้พลังเพื่อรักษารอยแยกของโฮเมตีนั้น ซึ่งได้กะพลังผิดพลาดก็เลยกระเด็นมาโดนพระเอกนะครับ พระเอกก็เลยมองเท่งไปตอนอายุ ยี่สิบแปด ปี แล้วก็ย้อนกลับมาเวลาปัจจุบันนะครับ พระเอกก็ได้สำรวจร่างกายสำรวจ skill ของตัวเองนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยร่างกายที่พระเอกใช้อยู่เนี่ยเป็นร่างที่เทพแห่งลมสร้างขึ้นมานะครับ อ่า แล้วคือตอนเนี้ยอายุ ยี่สิบ และโลกที่พระเอกอยู่ตอนนี้นะครับ ชื่อว่าเอเทลเดียนะครับ เป็นโลกที่เทพแห่งลมดูแลอยู่นะครับ ซึ่งความทรงจำทั้งหมดของพระเอกนะครับ ก็คือไม่ได้หายไปไหนนะครับ เอามาที่โลกใบนี้ด้วย และ skill ที่เทพแห่งลมให้มานะครับ คือเป็นอะไรที่แบบว่าโกงมาก โกงแบบโกงเวอร์มาก และตอนนี้พระเอกเลเวลสามนะครับ เพราะว่าน่าจะฆ่า Red Wolf ไปนะครับ แต่ต่อให้เลเวลหนึ่งอ่ะ ก็คือเทพมาก skill เวอร์มาก skill เยอะจัด ซึ่งพอพระเอกเดินมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็รู้สึกตกใจนะครับ เหมือนจะได้ยินเสียง monster นะครับ จากนั้นก็ได้หันไปทางที่มีเสียงนะครับ และก็ได้เจอกับเด็กแฝดสองคน ผมสีฟ้านะครับ ซึ่งเด็กสองคนเนี่ยเป็นแฝดชายและแฝดหญิงนะครับ พระเอกจึงได้เดินเข้าไปถามนะว่าพ่อแม่อยู่ไหนหลงทางหรือเปล่า พวกเธอมากับใคร ซึ่งเด็กสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ตอบนะครับ และเด็กสองคนเนี่ยครับกำลังสั่นกลัวอยู่นะครับ แล้วก็เสียงท้องของเด็กสองคนเนี่ยก็ได้ดังขึ้นนะครับ พระเอกจึงได้หยิบผลไม้จากใน item box ออกมานะครับ ก็คือน่าจะเป็นลูกท้อนะ ให้เด็กสองคนนี้กินนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เด็กแฝดสองคนเนี่ยนะครับกำลังกินลูกท้ออยู่นะพระเอกก็ได้มองไปที่เสื้อผ้านะครับว่าเฮ้ยมันดูโทรมมากเลยนะจากนั้นก็ได้เอาเสื้อผ้าเด็กนะครับออกมาให้เด็กสองคนนี้ใส่หลังจากใส่ชุดเสร็จนะครับพระเอกก็ได้บอกว่าผมกำลังจะออกจากป่าและไปที่เมืองพวกเธอจะมาด้วยกันไหมซึ่งพระเอกก็ได้แนะนำตัวเองไปนะว่าผมชื่อทาโคมินะ พวกเธอชื่ออะไรกัน อายุเท่าไหร่เหรอซึ่งเด็กสองคนนี้ครับก็ไม่ได้ตอบอะไรนะพระเอกจึงได้ใช้ skill ประเมินครับเพื่อตรวจสอบซึ่งเด็กสองคนนี้อายุห้าขวบและก็ไม่มีชื่อนะครับ พระเอกจึงได้ตั้งชื่อให้นะครับซึ่งเด็กผู้ชายด้านขวาเนี่ยชื่อว่าเอเลนเด็กผู้หญิงด้านซ้ายนะครับชื่อว่าเอเลนานะครับ และพระเอกนะครับก็ได้ให้ตามตัวเองไปนะครับซึ่งเด็กสองคนเนี้ยก็มาด้วยแต่โดยดีนะครับ ซึ่งพอเดินไปได้สักพักนะครับ เด็กสองคนที่ตามพระเอกมานะครับจู่ๆก็วิ่งออกไปนะครับซึ่งพระเอกก็บอกกลับมานะมันอันตรายและจู่ๆก็มี monster นะวิ่งออกมานะครับซึ่งพระเอกก็คิดในใจนะครับถ้างั้นเดี๋ยวใช้ skill จัดการแล้วกันแต่ว่าถ้าใช้ skill แล้วก็ต้องโดนเด็กสองคนนี้แน่ซึ่งพระเอกก็ใช้ไม่ทันนะครับส่วนเด็กสองคนเนี่ยก็ได้กระโดดถีบ monster ไปนะครับกระโดดทีทีเดียวนะครับ monster นี่คือตายหมดเลยคือสามตัวมั้งคนละทีตายหมดเลย ซึ่งพระเอกเนี่ยก็คือแบบตกใจมากครับแบบว่าอุ้ยแข็งแกร่งมากเด็กห้าขวบทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้ แต่ก็คิดในใจนะครับว่าแต่พวกเธอก็มีชีวิตรอดอยู่ในป่านี้ได้นะ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเด็กสองคนนี้ก็ได้เดินกลับมานะครับพระเอกจึงได้ถามว่าที่พวกเธอวิ่งออกไปเพราะว่ารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามี monster อยู่ข้างหน้าซึ่งเด็กสองคนเนี่ยก็ได้พยักหน้านะครับ พระเอกก็เลยได้บอกว่างั้นหลังจากเนี้ยถ้ามี monster นะครับ ให้บอกเขาก่อน และเด็กสองคนก็พยักหน้านะครับเข้าใจ และก็ได้เดินไปสักพักนะครับเด็กสองนี้ก็ได้มาสะกิดไปเองนะครับอ่าแล้วก็ได้ชี้ไปว่ามี monster นะจากนั้นก็ได้พุ่งเข้าไปจัดการครับก็คือทีเดียวตายเลย จากนั้นพระเอกก็ได้ลูบหัวเด็กสองคนนี้นะครับแล้วก็ได้บอกว่าเก่งมากจากนั้นเด็กสองคนนี้นะครับก็ได้ยิ้มนะครับพระเอกก็เลยได้คิดในใจเอ้ยน่ารักจังจากนั้นก็ได้ตกเย็นนะครับก็เลยตัดสินใจว่า จะค้างคืนที่นี่อ่าจากนั้นก็เลยไปเก็บฟืนมานะไปเก็บกิ่งไม้ และจากนั้นก็ได้จุดไฟนะครับ แล้วก็ทำอาหารน่าจะย่างเนื้อนะจากนั้นก็กางบาเลียนะครับแล้วก็เข้านอน แล้วก็ตัดไปตอนเช้านะครับซึ่งตอนเนี้ยคือออกจากป่าแล้วแล้วก็ถึงเมืองแล้วด้วยจากนั้นนะครับก็ได้ไปคุยกับยามนะครับเพื่อที่จะเข้าเมืองนะครับ ซึ่งยามเนี่ยก็ได้ถามมาจากป่ากายะเหรอแต่คือยามอ่ะคือไม่เชื่อนะครับว่ามาจากป่ากายะพระเอกก็เลยคิดในใจว่าจริงสิป่ากายะเป็นป่าที่อันตรายระดับ เอ ซึ่งป่ากายะเนี่ยคือป่าที่พระเอกเข้ามานะอ่าคือมันแรงระดับ เอ เลยนะถึงจะเข้าไปได้แล้วก็พาเด็กสองคนมาด้วย เขาก็เลยไม่เชื่อนะครับ แต่พระเอกก็ได้แถไปนะว่าอ๋อผมเข้าไปแค่รอบนอกของป่าเพื่อไปเก็บสมุนไพรและยามก็ได้ถามนะครับว่าได้มาเยอะไหมล่ะพระเอกก็ตอบไปว่าได้มาเยอะครับจากนั้นก็เลยขอบัตรยืนยันตัวตนซึ่งพระเอกไม่มีนะครับ เขาก็เลยพาไปทำนะเป็นบัตรชั่วคราว จากนั้นก็เข้าเมืองได้สำเร็จนะครับและพระเอกก็ได้มุ่งตรงไปที่โบสถ์นะครับ ซึ่งจะไปคุยกับเทพเจ้าแห่งลมซิลนะครับพระเอกก็ได้ให้ แฟนสองคนนะครับนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวตัวเองไปทำธุระแป๊บหนึ่งและพระเอกก็ได้ สวดภาวนานะครับเพื่อที่จะเจอเทพแห่งลมนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ได้เข้าไปที่มิติเพื่อคุยกันนะครับเทพแห่งลมก็ได้ถามพระเอกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างการใช้ชีวิตพระเอกก็ได้บอกไปนะว่าตอนอยู่ในป่าเจอเด็กแฝดสองคนซึ่งจะปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้เลยพากลับเมืองมาด้วยแต่ผมคนเดียวคงเลี้ยงไม่ไหวว่าจะปล่อยไว้สักที่หนึ่งซึ่งเทพสิวนะครับก็แบบตกใจมากเฮ้ยไม่ได้นะทำตัวมีพิรุธพระเอกจึงแบบโอเครู้แหละเป็นฝีมือของเทพแห่งลมใช่ไหมก็คิดไว้แล้วว่ามันแปลกๆเพราะว่าส่งเขาไปที่ป่าแรงเอคือปกติอ่ะมันต้องส่งไปที่เมืองหรือที่ไหนสักที่ที่มันปลอดภัยใช่ไหมแต่เนี้ยเขาส่งไปที่ป่าแรงเอนะซึ่งเหมือนจะให้เข้าไปช่วยเด็กสองคนนี้นะ ซึ่งเทพลมซิลนะก็ได้แบบก้มขอโทษนะแต่พระเอกก็แบบได้บอกว่าไม่ต้องมาขอโทษอธิบายมาซะ ซึ่งเทพแห่งลมเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้นะเหมือนมันจะเป็นกฎอะไรสักอย่างนะแต่พระเอกก็ได้เดานะครับโลกเนี่ยมีเทพห้าองค์ซึ่งการที่เทพแห่งลมไม่สามารถพูดได้แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับเทพตนอื่นแน่นอนซึ่งสิ่งที่พระเอกเดาไว้นะก็ถูกต้องเพราะว่าเทพแห่งลมนะก็ได้บอกว่าใช่แล้วแต่แบบเหมือนเพ้อนะซึ่งจริงๆเขาสามารถพูดได้แต่เพียงแค่เขาไม่พูดนะและเทพแห่งลมก็ได้บอกไปนะว่าเด็กพวกเนี้ยเขาไม่ใช่เด็กธรรมดานะคือต้องให้พระเอกดูแลนะห้ามปล่อยไว้เด็ดขาดหลังจากคุยเสร็จนะครับพระเอกก็ได้พาพวกเด็กๆนะครับไปพักผ่อนที่โรงแรมนะ พอมาถึงที่เตียงนะพระเอกก็ได้กระโดดนะครับลงไปที่เตียงและเตียงมันคือมันนุ่มนะครับพอเด็กเห็นก็เลยทำตามนะครับซึ่งเหมือนเด็กๆพวกเนี้ยไม่เคยเจอเตียงนุ่มนะครับไม่เคยนอนเตียงนุ่มก็เลยเล่นบนเตียงกระโดดไปกระโดดมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็หลับไปนะครับ แล้วก็ตัดไปตอนเช้านะครับซึ่งพระเอกเนี่ยยังไม่ตื่นนะครับแต่ว่าเด็กสองคนเนี่ยตื่นแล้วแต่เขาไม่กวนพระเอกนะครับ จากนั้นพระเอกก็ตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ได้บอกว่าอรุณสวัสดิ์ และเด็กสองคนเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า อรุณสวัสดิ์พระเอกก็ดีใจนะครับโอเคนี่เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเด็กพวกเนี่ยคือเขาไม่พูดเลยนะซึ่งเพิ่งจะมาพูดเอาตอนนี้จากนั้นก็ได้เดินทางไปที่กิลด์นะครับแล้วก็คนนี้คือพนักงานต้อนรับนะครับชื่อลูน่า ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปนะว่าจะมาลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยนะครับแล้วก็ให้เด็กสองคนนี้ด้วย ซึ่งพนักงานต้อนรับเนี่ยก็ได้บอกว่าเอ๊ะของเด็กสองคนนี้แหละค่ะซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปนะว่ามันไม่จำกัดอายุไม่ใช่เหรอจากนั้นก็ทำเรื่องให้นะครับก็เป็นทั้งหมดสามใบนะครับและพนักงานต้อนรับก็ได้อธิบายไปนะครับว่าคือถ้าได้วัตถุดิบนอกจากการทำ quest มาแล้วก็สามารถนำมาขายให้กิลด์ได้ อะไรประมาณนั้น จากนั้นพระเอกก็เลย ขอสร้างปาร์ตี้นะครับ ซึ่งปาร์ตี้ชื่อว่าปีกขาวนะ และภารกิจแรกนะครับที่พระเอกเลือกก็คือเก็บสมุนไพรนะครับ ซึ่งสมุนไพรที่พระเอกต้องเก็บนะครับก็คือหญ้าลิลิเอะสิบต้นนะครับขั้นต่ำ กำหนดเวลาเนี่ยคือสามวันนะครับ และพระเอกก็ได้เดินทางไปรวบรวมสมุนไพรนะครับ และในระหว่างเดินทางนะครับก็ได้เจอสลามตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกพวกเด็กๆไปว่า เป็น monster อ่อนแอน่ะไม่ต้องไปกังวลมาก ซึ่งเด็กๆเหมือนจะแบบไม่เคยเจอหรือเปล่า ก็เลยไปเล่นนะ แต่ไม่ได้ทำอะไรนะ เหมือนแค่ไปจับจิ้มๆดูนะ จากนั้นพระเอกนะก็ได้เจอหญ้าเลลิเอะนะครับ ก็แล้วก็ได้บอกให้พวกเด็กๆอ่ะมาดูว่าถ้าสมมติเจอแล้วอ่ะให้ทำยังไงนะครับ จากนั้นก็ให้แยกย้ายกันไปหานะครับ ซึ่งหาไปได้สักพักนะครับ คือได้มาเยอะมากเกือบร้อยต้นมั้ง จากนั้นก็ได้กลับไปที่กิลด์นะครับ แล้วก็ส่ง quest ซึ่งพนักงานต้อนรับก็ได้บอก ว้าว สุดยอด ครึ่งวันเองรวบรวมได้เยอะมาก จากนั้นก็ได้สำเร็จ quest นะครับ และพระเอกก็ได้บอกไปว่า นี่คือเงินรางวัลจากความสำเร็จที่พวกเธอทำ และจู่ๆนะครับก็ได้มีชายคนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นตัวประกอบนะครับ มาตะโกนว่า เอ้ย นี่มันใช่ที่เด็กเล่นเหรอ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปนะครับว่า อ๋อ เด็กคนนี้มากับผมเองครับ และก็ได้คิดในใจนะครับ จะโลกไหนก็มีสินะ คนแบบนี้ พนักงานต้อนรับก็ได้บอกนะว่า ภายในกิลด์ห้ามทะเลาะวิวาท ซึ่งไอตัวประกอบเนี่ยก็ได้บอกว่าหนวกหู แล้วก็ได้จับไปที่เสื้อพระเอกนะครับ คือจะหาเรื่องนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเด็กๆเห็นอย่างนั้นนะครับ ก็ได้พุ่งนะครับไปถีบไอตัวประกอบนั้นนะครับ แล้วก็ปลิวล้มลงไป แล้วก็จะซ้ำอีกทีหนึ่งครับ แต่ก็ถูกพระเอกห้ามไว้ก่อนครับ ซึ่งพระเอกก็ได้บอกพนักงานต้อนรับไปนะว่า เอ่อ ในกรณีแบบนี้มีบทลงโทษอะไรไหมครับ ซึ่งพนักงานต้อนรับก็ได้บอกว่าไม่ค่ะ เมื่อครู่นี้เป็นการป้องกันตัว และจากนั้นนะครับก็ได้มีคนเฝ้ายามนะครับ ที่พระเอกเคยคุยด้วยก่อนจะเข้าเมืองนะครับ ได้เดินเข้ามานะครับ ซึ่งจากนั้นนะพนักงานต้อนรับก็ได้เดินมากระซิบกับพระเอกนะครับ อ่า คุณนาคุมิแบบว่าเด็กๆเขา พวกเด็กๆนะครับกำลังร้องไห้นะครับ เพราะว่าพระเอกไปขึ้นเสียงใส่แล้วแบบกลัวโดนทิ้งนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยแค่บอกให้หยุดเฉยๆนะครับ อ่า ไม่อยากให้เขาไปทำร้ายคนอื่น แต่ว่าเหมือนพวกเด็กๆอ่ะจะเข้าใจผิดนะครับ พระเอกจึงได้เข้าไปก่อนครับ แล้วก็บอกว่าไม่ทิ้งหรอก จากนั้นนะครับก็ได้พาเด็กๆไปห้องหนึ่ง แล้วก็คนที่เป็นยามนะครับก็ได้เข้ามาคุยด้วยว่าตกลงมันเกิดเรื่องอะไรขึ้น พระเอกจึงได้บอกไปนะว่าผมโดนคนที่ชื่อโดมินิกมาหาเรื่องเขานะครับ จากนั้นพระเอกก็ได้แนะนำตัวนะครับว่าผมชื่อทาโคมิคายาโนะ ส่วนคนเฝ้ายามครับก็ได้บอกไปว่าฉันเป็นหัวหน้าหน่วยที่สองสังกัดจิรินแห่งกองอัศวินราชอาณาจักรกาเดีย ชื่อกันวันลูเว่น จากนั้นนะครับก็ได้ถามว่าตกลงพวกเด็กๆร้องไห้ทำไม ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปนะว่าดูเหมือนจะเข้าใจผิดคิดว่าผมจะทิ้งพวกแกนะครับ ซึ่งหัวหน้าอัศวินนะก็ได้ถามไปนะว่าพวกเขาไม่ใช่ลูกของนายเหรอ ซึ่งพระเอกก็ตอบไปว่าไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่พี่น้องด้วย แล้วก็ได้บอกไปนะว่าผมเจอพวกเธออยู่ในป่ากายะ ซึ่งหัวหน้าอัศวินนะก็ได้แบบอึ้งเลยนะว่าอยู่ในป่ากายะ พระเอกก็ได้บอกไปนะว่าไม่รู้ว่าโดนทิ้งในป่าหรือหลงเข้ามานะ พระเอกจึงได้ถามนะว่าช่วงนี้มีข่าวรถม้าถูกจู่โจมแถวๆป่ากายะบ้างไหมครับ ซึ่งลูน่าก็ได้บอกนะครับว่าจะว่าไปคณะเดินทางค้าทาสจากราชอาณาจักรอันโกที่เดินทางมาที่นี่ รู้สึกเหมือนเร็วๆนี้จะมีการจู่โจมจากสัตว์อสูรในป่า แสดงว่าเด็กสองคนนี้ถูกทิ้งให้เป็นตัวล่อสินะ และพระเอกก็ได้บอกไปนะว่า ถ้างั้นในกรณีแบบนี้ผมสามารถรับสองคนมาเลี้ยงดูได้ไหม ซึ่งด้านฝั่งหัวหน้าหน่วยก็บอกไปนะว่าได้สิ และฉันจะใช้ชื่อหัวหน้าหน่วยรับรองให้นายเป็นผู้ดูแลเอง ซึ่งด้านฝั่งลูน่านะก็ได้พุ่งเข้ามานะครับ แล้วก็บอกไปว่าคุณเคยไปที่ป่ากายะสินะคะ มีวัตถุดิบดีๆบ้างไหม ซึ่งพระเอกก็ได้บอกไปว่าอ่า มีเรดวูฟนะครับ แล้วก็ได้ขายให้ไปนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าลูน่าเนี่ยแบบจะชอบวัตถุดิบมากๆ แล้วก็ได้เงินมาเยอะมากนะครับ ซึ่งด้านหน่วยหัวหน้าอัศวินครับก็ได้บอกพระเอกไปว่า ช่วงเนี้ยต้องเตรียมคนเพื่อที่จะไปป่ากายะ เพื่อที่จะไปฆ่าสัตว์อสูร คือถ้าสัตว์อสูรเยอะมากเกินไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาบุกถล่มเมืองได้ และเกิดความเสียหายใหญ่ เราจึงต้องไปลดจำนวนพวกมันก่อนที่มันจะเพิ่มมาเยอะ และเขาก็ได้ชวนพระเอกนะครับ พระเอกก็ได้แบบตกใจ เอ๊ะ ผมเพิ่งจะแรง เอฟ เองนะครับ และก็ได้ทำเงินหล่นไว้นะครับ ซึ่งด้านฝั่งหัวหน้าอัศวินนะครับ ก็แบบไม่สนใจนะครับ คือต้องให้พระเอกเข้ารวมนะครับ จากนั้นตัดไปตรงที่เด็กนะครับ ก็คือเก็บเหรียญขึ้นมาเรียง แล้วก็ขึ้นมากินนะครับ พระเอกก็ได้บอกว่า เดี๋ยวเหรียญมันกินไม่ได้นะ แล้วก็ตัดจบไปในตอนที่หนึ่งครับ คือชื่อเรื่องคือบันทึกการเดินทางแสนเอื่อยในต่างโลก เลี้ยงลูกพร้อมกับเป็นนักผจญภัย อ่า คือชื่อยาวมากนะครับ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับ ซึ่งหาอ่านไม่ไม่ใช่ดิ คือหาดูง่ายมากนะครับ เพราะว่ามีใน YouTube ช่องมุดไทยแลนด์น่าจะมีนะครับ เออ เออไม่น่าหรอกมีครับ ช่องมุดไทยแลนด์มีให้ดูนะครับ สามารถไปหาดูได้